กลมกิตเกมเราไปอ่าวมะนาว
เย้
ไงเกม ใช่
เป็นรอบแรกที่แบบได้เหยียบทราย เพราะว่าแบบที่พักใกล้ คือไปเกมของนี่เหยียบทราย
น้ำอุ่นเลยนะ น้ำอุ่นไหม
อุ่นมาก
ใช่ครับ
เฮ้ย เอาบ้าไปใกล้แบบนี้อีกได้ไหม
ไม่เอาไม่เอาอยู่แค่นี้พอแล้วไกลเกินเดี๋ยวเด็กจม เฮ้ยน้องเกียรติอยากแยกให้เขา
พี่ตั๊ก
เกมอยู่ใกล้ป้าป๊าไว้นะ
โดนกินตัดแต่แย่
น้ำก็ไม่ค่อยลึกมากนะ แล้วก็ที่นี่คลื่นก็ไม่ค่อยแรง แต่ว่าหาดอาจจะกว้างไปหน่อย ก็คือต้องเดินมาสักระยะหนึ่งกว่าจะถึงทะเล น้ำอุ่นไหมเกม น้ำอุ่นไหมน้องเกม
ขี่บนทะเล นี่กี่บนทะเล
เกมระวังคลื่น อ๋อเกม
แกไปชุบไฟดูดแกไปชุบไฟดูดกันไหม เย้ ว้าว ลูกยักษ์มาแล้วจ้า ไปเยี่ยมดู จะใส่จะขี่ระวังนะ
คลื่นก็ไม่ค่อยแรงมากนะแต่พ่อแม่ก็ต้องระวังเด็กๆไว้ดีๆนะ เกมสนุกไหม
มาต้องตาม
เกมชอบมาทะเลไหม
ว้ายก็มา
คือลูกใหญ่ไหมเกม
ป๊าป๊าดู ป๊าป๊าดูเพิ่งกลับมาได้
ไม่เอาไม่เอา
หนักมากเลยนะเนี่ย เกมดูดิ แล้วก็อยากลอง
ระวังนะ จะกระเด็นโดนตาน้อง
ลองยาพอแล้วพอแล้วพอแล้ว เนี่ยใจคือสร้างได้เลยนะเนี่ย ไปแล้ว ตายอ่ะ ที่ตายที่แตกเลยนะเนี่ยจะร้องไห้ ใกล้กว่านี้อีกป๊าป๊า
ไม่เอาไม่เอาอันตราย เกมยืนเลยไม่ไหวเกมยืน
ไม่ถ่าย ไปถ่ายแล้วไปถ่ายฝั่งนู้นบ้างไง
เกมระวังขึ้น
ป๊าป๊าว่ายน้ำ
ได้
มาดูดิเจอหอยเยอะเลยในน้ำด้วย
เมื่อเล่นทรายแล้วก็ลงทะเลเล่นน้ำเสร็จเรียบร้อยเนี่ยกลมกิจเกมก็ไปอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็ตอนเย็นน่ะก็ไปที่ถนนคนเดินถนนคนเดินเนี่ยก็อยู่ห่างจากโรงแรมไม่ค่อยไกลก็ออกจากทางหน้าโรงแรมก็เลี้ยวขวาแล้วก็ตรงไปนิดเดียวประมาณไม่ถึง5นาที เกี๊ยวไหมเกี๊ยวหมู โอเค
เอาอะไรมี่สั่ง
เอาเบอร์เกอร์
เอาชีสเบอร์เกอร์ XL แล้วกันครับ
หมูค่ะ
ไม่อยากได้แฮมเบอร์เกอร์ที่มันมี หมู XL 1เบอร์36นะคะ เดี๋ยวลงเตาให้ เอาถั่วแดงสตรอเบอรี่
ถนนคนเดินเนี่ยก็จะมีของกินของใช้ขาย โดยเฉพาะของกินเนี่ยมีเยอะมาก มีหลากหลายประเภทให้เลือก วันเนี้ยกรมกิจเกมก็เดินไปรอบๆ แล้วก็อยากกินอะไรก็ซื้อ แล้วก็เอาไปกินที่ริมชายหาด ส่วนที่ในถนนคนเดินเนี่ยจะมีสิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือมีสะพาน สะพานเนี่ยจะทอดยาวไปทางทะเล แต่ว่าจะไปสุดที่ต้นๆของทะเล แต่สะพานก็มีความยาวค่อนข้างยาว ก็จะมีนักท่องเที่ยวหรือว่าผู้คนไปเดินเล่นที่สะพาน แล้วก็อาจจะมีนั่งกินข้าวกันตรงนั้น แล้วก็สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือจะมีวัดที่อยู่บนภูเขา อันนี้ก็น่าสนใจ แต่ว่างวดเนี่ยกรมกิจเกมยังไม่ได้ไปวัดนั้น
ที่จะเอาใส่ไหม งั้นวันนี้เราไปกันเท่าไหร่แล้ว น้ำลดขึ้นเยอะเลย แต่ว่าน้ำลดลงเยอะเลย
ส่วนอาหารเช้าของโรงแรมเนี่ยก็จะรวมมาแล้วกับค่าห้องพัก ซึ่งให้ฟรีสำหรับผู้ใหญ่ 2 คน แล้วก็เด็กกรมกิจเกมก็เสียตังค์แค่กรมคนเดียวแค่คนละ 60 บาท ส่วนกิจกับเกมทางโรงแรมก็ไม่คิดเงิน อาหารเช้าก็ถือว่าปกติอร่อยดีไม่ได้พิเศษอะไรมาก แต่ว่าถือว่าคุ้มค่าเพราะว่ารวมอยู่ในค่าโรงแรม แล้วมีหลากหลายอย่างให้เลือก มีทั้งข้าวต้มไส้กรอก มีไข่ดาว แล้วก็ชากาแฟ แล้วก็น้ำผลไม้น้ำเปล่า ก็มีผลไม้ให้กินนิดหน่อย แต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่าร้านอาหารเนี่ยอยู่ติดริมหาด แล้วก็สามารถมองวิวทะเลได้ ถือว่าบรรยากาศดีมาก
ตรงนี้ผมเต็มเล
พอกินอาหารเช้าเสร็จเนี่ยน้องกิตก็บอกว่าอยากจะไปนั่งเรือเล่นก็เลยไปถามทางประชาสัมพันธ์ของโรงแรมประชาสัมพันธ์ของโรงแรมก็บอกว่ามีบริการเรือให้เช่าอยู่ไปตรงที่มีเต็นท์ผ้าใบเยอะๆแล้วก็จะมีเรือจอดอยู่ก็เดินเข้าไปถามได้เลยก็อาจจะต้องขับจากโรงแรมไปประมาณสัก 2-3 นาทีก็ถึงตรงจุดที่เขาขายของกินเยอะๆมีศูนย์อาหารมีอะไรแล้วก็เลยตรงนั้นไปหน่อยก็หาที่จอดแล้วก็เดินไปที่หาดส่วนค่านั่งเรือเขาก็คิดราคา 1,000 บาทต่อเรือ1ลำแล้วก็ใช้เวลานั่งเรือเนี่ยประมาณ 30 นาทีคนขับเรือเนี่ยก็จะขับเรือไปวนตามสถานที่ต่างๆที่น่าสนใจแล้วก็ให้เราไปแวะดูก็สนุกดี
คือจุดชมวิวจุดแรกครับ เรียกว่าถ้ำกะโหลก นะครับเห็นไหมจะมีสองเบ้าตา
เออใช่
จมูกด้านล่างจะเป็นปากเห็นไหม
อะไรอ่ะ
นี่ไงตาแล้วก็
เป็นอะไรอ่ะ เข้าไปได้ไหม
เข้าไม่ได้ครับตัน โอ้ ต่อไปครับเดี๋ยวลอดช่องแคบมะละกอ
ช่องแคบไปช่องแคบ
แค่มาแล้วก็
มะละกอ
เข้าไปได้ไหมต้องกอ
เดี๋ยวมะละกาไปตามเขา เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์
ไหน
นี่ไงช่องแคบ
ไหนอ่ะ ไหน เอ้ย นี่ ยังไม่มาแล้วก่อน มันได้ยิน
นั่งดีๆนั่งดี
นี่มาม่าไม่มีฉลามเลยอ่ะ มาม่าไม่เห็นมีฉลามเลยอ่ะ
ไม่มี
ฉลามไม่มีครับจระเข้กินหมดแล้ว เอาเรียกว่าถ้ำมุกตีนหมี
เออเหมือนนะ
อะไรอ่ะ
แล้วก็เป็นตีนหมีอะน้องกิต
อะไรอ่ะ
ตีนหมีอะ
ไอ้หมี
ใช่
อ๋อนี่ไง รอยเท้า
เออเป็นรอยเท้าใช่ไหม
อ๋อถ้ามันมุดได้อะ
ต่อไปครับดู
ถ้ามัน
หินย้อยมุมขวาด้านบนเห็นไหมหินย้อย เห็นแท่งๆด้านล่างไหมครับหินย้อย
อ่า
จะคล้ายๆเจ้าแม่กวนอิม
อ๋อ
ขวามือจะคล้ายๆฤาษีนะฮะ
อ๋อ
ก้มถือไม้เท้าเห็นไหมครับ
เออเออ อุ้ยจินตนาการ
ซ้ายขวา ด้านบนถ่ายรูปได้ครับวิวสวยครับ
แน่ใจเหรอวะให้เด็กลงก่อนเนี่ยนะ อีกแป๊บนึงนะ
ลงแล้ววิ่งเลย ลงแล้ววิ่งไปเลย
เอาเกต ไปแล้ว เอาเกต
ถ้ากินไปก็ลงไม่ได้
ของเกมน่ากิน
ของคนน่ากินกว่า นี่เกมปีนขึ้นมาแล้ว ไม่เล่นด้วย ไปดูชั้นต่อไปก็อยากอยู่ชั้นลึกสุดแล้วเนี่ย
คนจริงเหรอว้าวไม่ใช่เหรอ
คนจริง
ทำอะไรอ่ะ